โอ้ยมึงอยากน้ำนม
โยมันกินน้ำแล้วบ่
มันบ่กิน มันไปเลย กินแต่ตัวแดง
มันสิไปใส่มันสิเข้าไปในบ้านบ่ มาลูกว่าเขาคอก
อุ้ยเตี้ยงพังเลย
เออเตะถือเตะเป็นได หมูปิ้ง หมูปิ้งถืออีแดงเตะ
หยุด
ดึงไว้ดึงไว้
เขาคอ
เอาหัวมือเดียวลูกสาวข่อย
เขาคอ เขาคอ
แน่แดง
คอกมันมีบ่ เขาคอกนะ เขาคอก ขามึงไหน
เขาคอกลูกเขาคอก เยี่ยวสิขามึงจำแจว
เข้าไป เข้าไปแม่ มึงจะโต๊ะปูดเลยไหนเข้าไป
เข้าไปลูกเข้าไป
ไป
อุ้ยไก่ใต้
ใส่
นั่น โอ้ยเขาโคตรหามึง
เข้าไป
มึงที่ล่ะใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็ยังสิกินนมเขาอยู่
แล้ว
โอ้เขาก็แหงท้องเขาก็แหงเห็นอันนี้ว่าตั้งแต่ไก่ตายฟางเขาโคตร มึงที่ล่ะเป็นบ่าวบ่แห้งหรอ
เอาเฟืองอยู่บ่
เอ้า
เฟืองก่อนนี่เนาะ
เออเออ ตัวนี้ก็ปั้นได้สิออกลูกยักเทือไก่แล้วเว้ย หิวบ่ลูก ข้อข้อ ข้อข้อก็อีโย เบิ่งกินนมเขาแหม่ ใหญ่เป็นบ่าวบ่แห้งเลยขอนใส่หัวมึงเย็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิกินนมเบิ่ง มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว กินมั่วเลย โอ้ย ถ้าเบิ่งไม่หยังมันสิหยาดนมน้องกิน บักขี้ลายใหญ่
ลบลบลบ เอียขี้เกียจ เอียลบแหม่มึงลบกูแหม่งสิกินบ่เฟื่อง ลบ บ่เขา
นี่เขาเฮ็ดไปสวยสิ เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งเกี่ยวหญ้ามาให้เก่งเด้อ คือว่ามันกินน้ำ
มันบ่กิน
ไก่สิคลอดแล้ว นมไข่แห้งละ บักขี้ดื้อใหญ่นี่ ใหญ่เป็นบ่าวเลยก็กุ้มกินแต่นมเขา กินนมผู้นั้นนมผู้นี้อยู่ หมูปิ้งเอ้ย ไอ้บ้า